นะ เดี๋ยวเราก็จะได้กินมะระละ มะระหม่องหลังบ้าน ปลูกไว้หลายหม่อง รอกินกันนะจ๊ะ ติดดอกเยอะแต่ใบมีปัญหาเนี่ยต้องคอยเด็ดออก คือเขาก็จะมีโรคประจำตัวของเขา ราน้ำค้างอะไรเงี้ย เราต้องคอยเด็ดออก รอกินนะจ๊ะ ปลูกไว้หลายๆหม่อง เด็ดใบออกนะใบเหลืองๆ ให้มันเลื้อยอยู่ตรงคะน้าเม็กซิโก เก็บภาพไว้ก่อน อันนี้มองหลังบ้าน ด้านหลัง อุ้ยมะนาวลูกโต เป็นดอกพิเศษ เป็นดอกพิเศษนะจ๊ะ นี่เราก็จะมีพวกน้ำหมัก ไว้ หลายถังหน่อย จะได้ไม่เดินไกล น้ำหมักเศษอาหาร น้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สดสาดเข้าไป อืม โอเค ดูแล้วไม่ค่อย อาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ไม่มีสารเคมีที่จะมารักษาเขาไง ริดใบ เอาใบที่ มีปัญหาออกไป ขยันมาเด็ดหน่อยอ่ะ อืม อ่า นี่ด้วยอ่ะ มองไม่เห็น ปลูกก็ต้องดูแลดีๆกันนะจ๊ะทุกคน มาถ่ายเก็บไว้ก่อน กลัวเดี๋ยวร่วงหาย <laughs> ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราได้นะจ๊ะทุกๆคน แค่นี้นะ